หัวข้อนะครับที่เรื่องที่จะเรียนในครั้งนี้นะครับก็เรื่อง Cable รับแรงแบบจุดนะครับไอตัว Cable หรือว่าเชือกพวกโซ่เนี่ย มันเกิดมาเพื่อที่จะรับแรงดึงอยู่แล้วนะครับ วิธีในการคำนวณเนี่ย ถ้าดูจากตำราเรียนหลักนะครับจะมีความยาวในการคำนวณต่อข้อเนี่ยต่อตัวอย่างเนี่ยประมาณสัก2หน้ากระดาษได้ นะแต่เพื่อลดความยาวแล้วก็ อะไรให้มันง่ายขึ้นก็จะตัดตอนให้มันเหลือน้อยลงนะดังตัวอย่างต่อไปนี้ นะแต่ถ้าเราจะดูแบบเต็มรูปแบบ นะครับไม่ว่าคำว่าเต็มรูปแบบคือหาภายในเนี่ย ทั้งหมดเลยแรงภายในที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็หาความยาวของสาย Cable ด้วยนะครับ ก็สามารถไปดูตัวอย่างย้อนหลังได้เก่าๆได้นะครับแต่ตัวอย่างนี้ จะบอกค่ามาให้ ในบางเส้นนะครับ แล้วก็ นะครับ แล้วก็ให้หานะครับที่เหลืออยู่นะครับ สักหนึ่งค่าเท่านั้นเองนะครับ นี่เป็นเครื่องผลิตน้ำเย็นนะครับไม่ใช่แอร์นะครับ แจ้งไปนานแล้วไปสอบทั้งทีอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ดูที่โจทย์เลยเส้นเชือกขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง10 มิลนะครับเชือกตัวนี้ครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง10 มิลเนี่ย ในณเวลานี้ ในวิชากลศาสตร์ยังไม่มีประโยชน์หรอกครับยังไม่เกี่ยวข้องในการคำนวณ นะครับแต่วันข้างหน้าอาจจะเกี่ยวข้องก็คือยกตัวอย่างเช่น stress เท่ากับ P ส่วน A เนี่ยจะไปหาพื้นที่หน้าตัด วันนี้กลศาสตร์จะรับผิดชอบในส่วนของแรงภายในที่เกิดขึ้นในเส้นเชือกเท่านั้นเองนะครับเราก็สามารถไปหาความเค้นได้ ในวันข้างหน้านะครับวันนี้เอาแค่แรงภายในพอเพราะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางที่บอกมาถือว่า ยังไม่ใช้ นะในเทอมนี้ก็แล้วกัน ไอตัวเส้นเชือกตัวนี้นะครับใช้รับน้ำหนักของถุงทราย2ถุงนะครับ80 กิโลกรัมและ100 กิโลกรัมห้อยแขวนดังรูป กำหนดให้แรงดึงภายในเส้นเชือกนี่แหละครับความใจดี ความใจดีที่บอกมาบางอย่าง นะครับแต่ถ้าเอาแบบครบเครื่องเนี่ยต้องหาเอาเองให้หมด นะครับ ที่เขาบอกมาคือเส้นเชือก MO นะครับก็ถือว่าเรารู้ นะ 195.44 กิโลกรัม ถ้าตรงนี้ไปเขียนในรูป อนุโลมเป็น free body ไปเลยนะ ก็คือตรงนี้ นะ อันนี้คือเส้นเดียวกัน M O นะครับเขียนลูกศรได้เลย นะครับเขียนตรงนี้หรือจะเขียนตรงนี้ก็แนวเดียวกันนะครับขออนุญาตเขียนค่าตรงนี้โจทย์บอกใจดีบอกมาว่าเส้นเชือก MO เนี่ยมีแรงภายใน 195 นะครับจุด44 กิโลกรัม นะครับ แล้วเราก็สามารถถ้ามองตรงนี้เป็นจุดรองรับแบบหิ้งหรือแบบหมุด ก็สามารถหาเป็น OY กับ OX ได้ นะครับ TOX TOY ได้อย่างเป็นต้นนะครับ แต่ ถือว่าเราทราบค่าแล้วครับ อย่างที่สองคือที่บอกมาคือมุมซีต้า1ครับ 2.99 นะครับ 2.99 เลขก็อาจจะกวนซะหน่อยขอโทษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ซีต้าตรงนี้หาเจอนะครับรูปมันเล็กไปหน่อย 2.99 ครับ ถ้าตรงนี้ 2.99 ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเท่ากัน เป็นมุมแย้งมุมเยื้องเนี่ยครับ ก็ 2.99 นะครับ อย่างที่3ความใจดี ถือว่าเรารู้นะครับ 182.12 นะครับอันนี้คือ ท่านี้ TMO อันนี้ก็ TME คือเรารู้นี้ กับรู้นี้อีกหนึ่งเส้นครับ ตรงนี้ ขออนุญาตเขียนตรงนี้นะครับ TME นะครับ 182.19 กิโลกรัม โอเคนะครับ 182.19 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้าดูตามนี้ ถือว่าตรงนี้รู้ เส้นนี้รู้ นะครับเส้นนี้รู้ โจทย์สั่งให้หา แค่สองอย่างพอครับใจดี ให้หาซีต้า2ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้ครับ แล้วก็หาแรงภายในที่เกิดในเส้นเชือก E กับ R นะครับ E กับ R ตรงนี้ T E R ว่าเท่ากับเท่าไหร่ ในการคำนวณเนี่ยให้ตอบเป็นหน่วยกิโลกรัมนะครับก็ตรงก็มีค่าหน่วยเหมือนกับ ตรงน้ำหนักของถุงทรายทั้งสองถุงนะครับที่ห้อยแขวนอยู่ที่จุด M กับจุด E ตอบเป็นกิโลกรัมนะครับระบุชนิดของแรงภายในเส้นเชือกด้วยก็คงจะเป็นแรงดึงแน่นอนเพราะเชือกมันเกิดมาเพื่อรับแรงดึง นะครับ ตอนนี้เรามาทำรูปของเราให้สมบูรณ์เพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับตรงนี้น้ำหนักถุงทรายแล้วก็ใส่ลูกศรลงไปเลย นะครับ ส่วนตรงนี้ใส่แรงดึงนะครับ ตรงนี้แคบไปหน่อยขอประทานโทษ เนี่ยแรงดึง แรงดึง ตรงนี้ถุงทรายถุงนี้ก็แรงดึง นะครับแล้วก็ที่ให้หาตรงนี้ครับ TER คือสรุปสมมุติให้เป็นแรงดึงทั้งหมด แรงดึงทั้งหมด นะครับเราหาแค่2อย่างนี้นะครับ หาให้ได้ แต่นี้วิธีการในการคำนวณ ถ้าโจทย์ให้ข้อมูลมาสักขนาดนี้ บอกมา มุมบอกมาแรง TME ก็บอกมา เราจะใช้แค่สมดุล2อย่างครับ คือสมดุล Fx กับสมดุล Fy แต่ถ้าให้หาเองหมดหาเองหาเองซีต้าหนึ่งหาเองจะต้องใช้ take moment ด้วยซึ่งจะเป็นตัวอย่าง เต็มๆแบบยาวๆนะครับสามารถไปดูตามหลังได้ย้อนหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจในการคำนวณเริ่มต้นเนี่ยให้รวมแรงแกน x กับรวมแรงแกน y ก่อนเลย นะครับ เราก็ดูว่าสิ่งที่เราหาเนี่ยมันหากินอยู่ที่จอยไหน มันอยู่แถวจอยไหน มันซีต้า2กับ TR อยู่จอย E เพราะนั้นเราก็ตัดตรงจอย E ตัดตรงจอย E แล้วเราก็วาดออกมาเป็นรูปนี้ครับ จาก free body ระบบย่อยที่จุด E ที่จุด E ที่ผมวงไว้เห็นอะไรเราก็เขียนครับ นะครับ นะครับ นะมนุษย์เราในวิธีการตัดสินใจไม่ดีนะเนี่ยขี้เกียจใช้ไม้บรรทัดนะ ตอนขีดอันแรกก็ภูมิใจตรงจังเลยนะอันนี้แม่งไม่น่าเลยตรงนี้ใช้ไม้บรรทัดดีกว่าแต่สายไปเสียแล้วนะ เพราะนั้น เราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเนาะ เข้าแก๊งไปเลยทั้งนั้นหนาๆเหมือนกันไปเลย เพราะนั้นประมาณนี้นะครับ รูปที่ เราเห็นนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ค่าที่รู้ไป ตรงนี้คือ TM อะไรครับ ME TME เราก็ TME นะ 182.19 ตัดจอยเป็นก็ทำเรื่องนี้ได้ครับ น้ำหนักถุงทรายที่จอย E เท่าไหร่ครับ100เรารู้สองอย่างนี่แหละครับ100ตอนนี้ดูในเทอมของตัวแปรนะครับที่เราต้องการหา ตรงนี้ คือ T อันนี้คือจอย E นะครับ อันนี้ก็ TER ที่เขาให้เราหา นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือซีต้า2ดูตรงนี้นะครับ ซีต้า2เท่ากับเท่าไหร่ นะครับแต่ซีต้า1เรารู้ยังครับ รู้แล้วต้องช่วยเราด้วยช่วยเราด้วย ซีต้า1นะครับเท่ากับ 2.99 นะครับจริงๆน่าจะเขียน x 3เนาะนี่กวนไปหน่อย 2.99 ได้มาแบบนี้ครับ พร้อมสุดๆแล้ว free body ระบบย่อยที่จุด E นะ เราจะต้องหาซีต้า2กับ TER ให้ได้ ถ้าเฉลยเลยเนี่ยระหว่าง2คำตอบเนี้ยคำตอบที่จะได้ก่อนคือซีต้า2ครับ พอได้ซีต้า2เสร็จก็ไปแทนค่าในสมการก็จะเกิดเป็น TER เท่านั้นเอง นะครับ วงจรของข้อสอบผมว่าจะเอาแค่ประมาณนี้แหละ นะครับก็อาจจะ ให้หาจอยนี้ก็ได้เข้าใจไหมครับเท่านั้นเอง แล้วตอนเราสอบเนี่ยสังเกตดูเนี้ยมันเตี้ย อันนี้ support เนี่ยมันสูงกับแค่ยักขึ้นอย่างนี้เท่านั้นเองเข้าใจไหมครับ เพราะนั้นเอาแค่หามุมหนึ่งมุมกับแรงหนึ่งแรง นะครับแต่ถ้าเป็นแบบครบวงจรก็อยากจะไปศึกษาเพิ่มเติมก็ไปดูได้แล้วไปเรียนต่อในวิชาทฤษฎีโครงสร้างเนี่ย ของมอเราเนี่ยจะมีอาจารย์ท่านหนึ่งนะแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะสอนก็จะเรียนเรื่องนี้ซ้ำอีกด้วย ก็ตอนงงก็สามารถมาดูตัวอย่างในนี้ได้ก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้ ลุยแล้วครับเย็นเยอะเกินแล้วอืดเหลือเกินซิกมา Fy เท่ากับ0ครับ เราเอาไอ้3แรงเนี่ยรวมเข้าสู่แกน y ครับ นะ แกน y ก็ขึ้นเป็นบวก ลุยนะ TER TER แตกเข้า y cos หรือ sin ครับ sin นะครับ sin ซีต้า2นี่คือแรงขึ้นนะครับดูแล้วอย่าเขียนนะครับ แล้วส่วนที่เหลือเป็นแรงลงทั้งหมดเลยครับเอา TME ก่อน TME รู้แล้วลบ 182.19 อันนี้คือ TME นะครับ ตอนแตกเข้าสู่แกน y ก็ไซน์ซีต้า1ถูกต้องไหมครับ แต่ซีต้า1เรารู้ค่าตัวเลขยังครับ เราก็ไซน์ 2.99 ไอ้กวนๆเนี่ย3ก็ไม่ยอม3เนี่ย นะครับไปแรงลง แล้วเหลืออีก1แรงนะครับอีก1แรงขอโทษต้องซีต้า1นะครับขอประทานโทษ ซีต้า1นะครับ อีก1แรงคือแรงลบเท่ากับเท่าไหร่ฮะ ลบ100ครับ พื้นฐานแตกแรงธรรมดา สิ่งที่ท่านเขียนนี่คือผลรวมของแรงในแนวแกน y ที่จอย e เท่ากับ0นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ TER ไซน์ทีต้า2ครับตัวแปรติดบวกอยู่เฉยๆครับเอาทั้งแก๊งเลยทั้ง2ตัวแปรนี้ นะครับและพวกนี้ย้ายไปฝั่ง0กลับเครื่องหมายไหมครับ182ผมยังไม่ได้ตรวจข้อสอบเราเลยก็ต้องขอโทษด้วยนะผมอยากจะรู้ว่าใครยังย้ายข้างไม่เป็นอะไรประมาณเนี้ยแต่ผมว่าน่าจะมีนะ บวกด้วย100บวกด้วย100นะครับคิดเลขให้งวดครับดึงลงมาตัวแปรดึงลงมา TR sin theta 2คิดเลขฝั่งนี้นะครับลองพยายามกดดู 109.50 ครับ เขียนข้างๆว่าเป็นสมการที่1ครับ เกิดจากการรวมแรงในแนวแกน y พอเสร็จแล้ว ให้รวมแรงในแนวแกน x ต่อ นะครับรวมแรงในแนวแกน x ต่อถ้าแรงแนวแกน x มีเกี่ยวข้องแค่กี่แรงครับ2แรงเอา TR ขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ถ่ายรูปปิดท้ายนะครับขออนุญาตไปคอลัมน์ขวามือเลย นะครับซิกมา fx เท่ากับ0ครับ หลักนิยมเลยขวาเป็นบวก นะครับ ดูรูปนิดนึง เอา TR ขึ้นก่อน TR ของเราตอนมาทาง x ไปทางขวาถูกต้องไหมครับ ก็ TER cos ซีต้า2ได้บวกไปกินเพราะเขาไปทางขวา ส่วน TME ที่รู้แล้ว cos เหมือนกันแต่ไปทางซ้าย เอาลบไปกิน 182.19 อันนี้คือ TME นะครับ cos 2.99 อันนี้คือซีต้า1เอาลบไปกินพอเขาไปทางซ้าย นะครับไอตัวเลอะเปื้อนอย่าไปเขียนนะครับถ้ารู้เรื่องแล้ว เท่ากับ0ครับ ที่ท่านเขียนคือผลรวมของแรงในแนวแกน x เท่ากับ0ครับมีแค่2แรง ทำหลักการเดิมครับสร้างสมการที่2ให้ได้ TER ติดบวกอยู่ฝั่งซ้าย นะครับ พี่คนนี้ย้ายไปก็กลับเครื่องหมาย นะครับ cos 2.99 นะครับ ดึงลงมา TER cos ซีตา2คิดเลขฝั่งนี้ได้เท่าไหร่ครับ 181.94 เป็นสมการที่2ได้มา2สมการแล้วครับ ต่อมาขั้นตอนสำคัญและคนออกข้อสอบก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับมีการแนะนำไว้ตรงนี้ด้วย นะครับเอามาใช้ ไซน์ส่วน cos คืออะไรท่องได้ไหมครับ ไซน์ส่วน cos คือ tan ครับถ้ามาคิดอะไรมากจบ นะครับเพราะนั้นเราไปดูสมการ1กับ2นะครับ สมการที่1เป็นคำว่าอะไรครับ ไซน์สมการ2เป็นคำว่าอะไรครับเป็น cos เพราะนั้นเราต้องอยากจะเอาไซน์หาร cos เพื่อจะแปลงร่างเป็น tan ถูกต้องไหมครับเพราะนั้นก็เอาสมการที่1หารด้วยสมการที่2แต่เราไปจำว่า1หาร2ไม่ได้เราต้องจำว่าไซน์ส่วน cos เพราะเดี๋ยววันพฤหัสหน้านะไอตัวสมการหนึ่งอาจจะเป็นคำว่า cos ก็ได้อย่างนี้เป็นต้น นะเพราะนั้นต้องจำว่าไซน์ส่วน cos นะ ไอ้ส่วนคำว่าไซน์ส่วน cos มันคือ tan ก็เคยพูดให้ฟังแล้วอีกสักครั้งไม่เป็นไร ยกตัวอย่างตรงนี้กันนะตรงนี้มาเขียน ไซน์นะครับซีต้า2ส่วนด้วย cos ซีต้า2ที่เขาต้องท่องกันมาเนี่ย ไซน์ก็คือด้านตรงข้ามมุม ส่วนด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วน cos ก็คือด้านประชิดมุม ส่วนด้วยฉากนะนี่คือสิ่งที่เป็นคำว่าไซน์ส่วน cos เราจะแปลงร่างเป็น tan เขาก็ย้ายนี่ขึ้นข้างบน พอย้ายขึ้นก็กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษอะไรประมาณนี้แหละ นะ และฉากกับฉากก็ตัดกันก็เหลือตรงข้ามมุมส่วนด้วยประชิดมุมมันก็กลายเป็นคำว่าอะไรครับ เป็นคำว่า tan ซีต้านะเพราะ คำว่า tan คือตรงข้ามมุมส่วนด้วยประชิดมุมเข้าใจไหมครับก็เลยเป็นคำว่า tan อันนี้คือที่เอาที่มาที่ไป ถ้าบอกว่าไม่เอาลบสมองก็จำว่าไซน์ส่วน cos มันคือ tan แล้วกันนะครับนี่คือที่มาที่ไปในเบื้องต้นเท่าที่นึกออกนะครับเพราะนั้นสรุป จะเอาสมการที่1หารด้วยสมการที่2นะครับ สมการที่1เขียนไว้ดู เล่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะเอา1หาร2นะ จะเอา1หาร2เอาฝั่งซ้าย กับฝั่งขวาของสมการมาหารกันนะครับฝั่งซ้ายของสมการ คือที่1คือ TR sin ซีต้า2นะ TER ไซน์ทีต้า2ฝั่งซ้ายสมการ2คือ TR cos ซีต้า2ฝั่งขวาสมการ1เป็นตัวเลขครับ 109.50 ตัวเลขมาครับ 109.50 ฝั่งขวาสมการ2 181.94 เราทำตามคำพูดเสร็จแล้วครับ พอตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราตัดทิ้งนะครับตัดทิ้งไปหน่อยนึง ตรงที่ตัดทิ้งคือคำว่า TR ตัดทิ้งไปเลย พอตัดทิ้งเสร็จแล้วแปลงร่าง ไซน์ส่วนคอส ใช่ป่ะ ไซน์ส่วนคอสไปแล้วกลายเป็นอะไรแล้ว แทนแล้วแทนซีต้า2ฝั่งนี้ดึงลงมา หรือจะหารเลยก็ได้ 181.94 พอเสร็จแล้วอย่างที่บอกไปจะได้ซีต้า2ก่อน แล้วก็ซีต้า2อยู่เฉยๆอันนี้ย้ายมาเขาเรียกอะไรนะ เรียกว่า arctan บางคนก็แทน-1แล้วก็เอานะ 109.50 181.94 หักค่าหารไว้เลย ไปกดออกมาจะได้ 31.04 หน่วยจะเป็นองศานะครับเขียนให้ชัดเจน องศา นะครับได้ซีต้า2ออกมาแล้วครับ พอได้ซีต้า2ออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ 31.04 TR ก็เสร็จแล้วครับ ก็นำมุมซีต้า2ที่หาได้ 31.04 แทนค่าลงในสมการ ที่ 1 หรือ 2 ก็ได้ นะครับถ้าเราออกเดี๋ยวผมคงตรวจคำตอบสมการ2อ่ะ ใช่ป่ะ เพราะนั้นเราเอา1ก่อนเราไม่เก่งก็ลอกสมการมาดูต่างหน้าก่อน นะ TR sin ซีต้า2 109.50ตรงไหนมีคำว่าซีต้า2เรานี่แทนเลยจริงไหมครับ จะได้ TR มาเชยชมแน่นอน นะครับ sin ซีต้า2นะครับซีต้า2คือ 31.04 เขียนองศาให้ชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้ 109.50 โอเคนะครับ แล้วเราก็ TR ตัวแปรติดบวกก็ TR 109.50 หารด้วยไซน์ 31.04 พวกเราก็กดที่เลขมา จะได้212นะครับเป็นสุคูณทั้งนั้นนะฮะจุด36นะครับกิโลกรัม จำไว้นะครับมันเป็นแรงภายใน ในเส้นเชือก TR ในเส้นเชือกตรงนี้ TER นะครับ เป็นแรงภายในมันเกิดมาเพื่อรับแรงดึงครับอย่าลืมวงเล็บว่าเป็น tension ให้ด้วยนะครับ สิ่งที่เราหาคือแรงภายในนะครับจำไว้แรงในเส้นเชือกของเรานะครับ ในกระบวนการสอบคงจะให้หยุดแค่นี้นะครับเพราะคำตอบครบแล้วเข้าใจไหมครับแต่ถ้าอยากจะมั่นใจ อาจารย์เขาไม่ค่อยตรวจข้อสอบกว่าจะตรวจรู้นานเหลือเกินเนี่ย เราก็ตรวจเราก่อนเลย ออกมาจากห้องสอบรู้แล้วข้อนี้น่าจะถูกถ้ามันตรวจคำตอบแล้วมันโอเค นะถ้ามันเขาบอกคะแนนมาได้น้อยแต่ว่าเขาต้องมีอะไรผิดแล้วล่ะมาท้วงได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ตัวเองมั่นใจจะทำไม่ทำเพื่อตัวเราเองนะครับก็นำซีต้า2เหมือนกัน นะครับ 31.04 เหมือนกัน แต่เปลี่ยนมาแทนใน2นะครับเราไปดูหน้าตาสมการ2มาก่อนอยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ TR cos theta 2 181.94 นะครับ TER cos theta 2 181.94 หลักการเดิมครับ TER ตรงไหนมีซีต้า2 31.04 วางทับลงไป 181.94 นะครับแล้วก็ย้ายข้างง่ายๆตัวแปรติดบวก 181.94 นะครับแล้วก็ย้ายนายตรงคอสมาหาร 31.04 พอหารออกมา 212 เหมือนกันครับไปลองดู แต่เป็นจุด35ครับ กิโลกรัม อย่าลืมบอกว่าเป็น tension ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ พื้นฐานเรื่อง Cable รับแรงแบบจุดนะครับถ้าจะเมตตาสอบพวกเราก็จะให้หามุมซีต้าหนึ่งมุมแล้วก็แรงหนึ่งแรงนะครับส่วนถ้าเป็นกระบวนการแบบสมบูรณ์ หาทุกช่วงที่เชือกหย่อนเลยนะครับแล้วก็หาความยาวเส้นเชือกด้วยก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้จากตัวอย่างนะครับเก่าๆนะครับ